กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อตาบค่ะท่านผู้ชมพ่อตาบฝันว่าตอนแรกฝันเห็น คนแก่ใส่ชุดไทยค่ะเดินมาหาค่ะเดินมาใกล้ๆไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะท่านผู้ชมเป็น แฟนเก่าของพ่อตาบค่ะมากำตัวเลขหรือว่า กำโชคกำลาภมาให้พ่อตาบค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อตาบงวดนี้จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะว่าเพิ่นสิฝันจั่งใดเนาะค่ะก็ให้พ่อตาบนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮานี่แหละรับชมรับฟังนำกันนี่ค่ะ ฝันจั่งใดเนาะค่ะ
ฮ้วย คืนมันก็นั่น มื้อ มื้อนั้นกลางคืนมันก็ฝัน มันฝันจั่งซี้เรื่องของเรื่องมันน่ะ คืนมื้อวาน มื้อก่อน มื้อก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ มื้อก่อนนั่นล่ะ หรือมันคืน เออ ว่ามื้อ บ่ มื้อคืนเนาะมา คืน คืนมื้อก่อนนี่บ่
เป็นฝันต่องวดเนาะของลุงเนาะ
เออ มัน มัน มันสิแม่นฝันต่องวดนั่นล่ะ
ค่ะ
พอเมื่อคืนนี่ก็นั่งรถมามันก็บ่ได้ฝัน แต่ว่าก่อนสินั่งรถมาคืน คืนนั้นล่ะ
ค่ะ
พอฝันแล้วก็ตื่นมาเช้าก็โทรหารถก็รถเขามารับ มันเป็นจั่งซี้ มันเรื่องฝันน่ะ ฝันว่า มันมีผู้เฒ่าน่ะย่างมาให้ทางพู้นเดะ ย่างมา ย่างมาให้ทางพู้น ทางเรือนพ่อใหญ่เบี้ยวพู้นน่ะ คนว่า
อืม
ตัวเพิ่นนอนอยู่แคมป์ อัน อัน อันแคมป์หม้องไปเหมารั้วไว้ มันอยู่บ่มันเป็นเมือง เมืองเก่าอยุธยามันเป็นบ้านร้างเดะ
ค่ะ
เฒ่าแก่เขาไปขึ้น ขึ้นบ้านเขาไปปลูกบ้านนั่น มันเป็น เป็นบ้านบริษัทคืออย่างของป้าสัวอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็สองชั้นจั่งซี้ล่ะ ลุงนอนเฝ้าของเลาว่ะ เจ้าบ่ต้องเมือดอก อั่น เพราะว่ามื้ออื่นมื้อรื้อเจ้าก็สิกลับไปบ้านไปเอาเครื่องมือเขาให้นอนเฝ้าของ อันเจ้าของบ้านเขานั่น ฮ้วย ผมคือสิกล้านอนล่ะ อั่นเจ้ว่า ไม่เป็นไรเรานอนไปเลยแล้วตรงนี้มันขลังดีจะตายแล้วว่ะ
อืม
มันบอกว่าจะคนอื่นคนไปคิดดูบ้านนอนเฝ้าของตรงไม่นอนเฝ้าของมันหายหมดแล้วว่ะไม่มีขโมยมันเยอะแล้วว่ะ
อืม
มาให้นอนเฝ้าของบ้านนี้ ได้นี่ก็เข้าทางกูแล้วคือว่า พอเดึกมาประมาณ มันนอนบ่หลับเด้ หรือว่ามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางที่จะได้มันนอนบ่หลับ ในระหว่างกลางๆเคิงๆมันก็บางคนขี้ลุกนะ
ค่ะ
<laughs> บัดที่นี่มันนอนบ่หลับบาดก็เดี๋ยวก็หลับแน่บ่หลับแน่ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันก็สิเข้าเที่ยงคืนแล้ว
อืม
เอ๊ะว่ามันคือนอนบ่หลับวะว่า บาดนี้มันก็ฟ้าฝนมันก็ทำท่าคือสิตกแล้วมัน มันฮ้อนแน่มันคือสิตกแต่มันบ่ตกดอก
ค่ะ
ลมมันใหญ่มันก็มาทั้งลมทั้งฝนนั่นล่ะ
อู่ อู่มาเลย
แต่บ่ตกมันฮือฮือฮือมาคือ คือ คือฝนใหญ่สิมานี่ คือ คือพายุไต้ฝนนี่ฮือฮือมา แต่หากบ่แม่นฝนดอก มันหัก
แต่ว่า แต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาบ่นี่
คลับคล้ายคลับคลานั่น
เป็นเสียงลมมาก่อน
เออ มันเสียงลมมา มันหากนอนบ่หลับดอกทั้งนอนนั่นมันใช้ก็นอนบ่หลับดอก มันสิหลับแหน่มันก็ มันก็ตื่น สิหลับแหน่มันก็ตื่นสะดุ้งขึ้นมา อ้อ คันฝนตกมาสิไปนอนไสบาดนี้ แนวเขาให้นอนในบ้านแนวเขาให้นอนในฟุตบาท เอามุ้งครอบให้นอนตามฟุตบาทนี่นะ ระเบียงซ่านลอยยังข้างเรือนเขานั่น มันมีห่มตะขบอยู่ นอนตรงนี้ลุงเราว่ะ ของเรือนน่ะคนก็บ่แก่คนซ้ำรุ่นมือเจ้านั่นน่ะ โอ้ยเจ้าของก็นอนก็บ่หลับแล้วบาดนี้ไปจุดธูปจุดเทียน กลายไปที่จะทางก็น่าคืออาจารย์เราว่ามันก็ไปนอนหมองไม้มันแปลกๆเขาต้องบอกกล่าวแน่จุดธูปจุดเทียนนะมันจะค่อยหลับคือเฮ็ดคำเก่าคำหลังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
มันก็มาจุดธูปจุดเทียนบาดมันดึกแล้ว สิเที่ยงคืนแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบาดพอจุดไปจุดมาบาดนี้ลมมันก็หายโอ้ยฝนบ่มาดอกเว้ยว่า
อืม
ใจฝนก็บ่ตกดอก มันมันก็แจ้งออกแจ้งออกแล้วเบิ่งขีตะเวนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวมันมันก็ของมื้อนั้นมันเป็นวันศีลหรืออิหยังนี่นะคือจังได๋มันอิหยังหรือใกล้ๆสิวันดับหรืออิหยังนี่นะ
เป็นวันพระบ่
เออคือมันวันพระหรือหรือมันใกล้สิดับหรืออิหยังนี่นะยิ่งเขาเล่ากันอยู่ บานพ่อมันหลับได้บานพ่อกราบไหว้แล้วหลับ หลับบัดมันมีผู้เฒ่าคนนึงผู้หญิงเราเราใส่ศีลนั้นศีลต้นเราใส่มาเนี่ยห้วยคืองามแต่คือว่าในใจเฮาเฮาเฮาถ่วงอยู่เฮาเฮาเฮาบ่กล้าถ่วงแฮงดอกมันเป็นศีลคล้ายๆเขาคือทำอิหยังมันเป็นคือศีลไหมหากว่าเป็นศีลไหมดอก
สิมีบ่
เออมันเป็นคืออัน เขานุ่งแต่งงานชุดแต่งงานหยังอะนะ
อืม
ห้วยเฒ่านี่คือแต่งตัวงามแท้คิดว่า มันยาไม้ทั้งพุ่นเนาะ แต่ว่าบัดบัดบัดลักษณะสิฝันแท้ๆบัดนอนหลับแท้ๆบัดคือเจ้าของมาอยู่เรือนไปได้บัดนี้
อืม
อ้ามาอยู่เรือนเจ้าของไปได้บัดนี้
ค่ะ
นั่งอยู่ซาดลอยนี่แหละก็ต้องเราเราพยายามมาทั้งเรือนไปเบี้ยวทั้งยางมายางมา แล้วกำกับปัดมาเลยได้ แล้วกำกับปัดมาเลยได้ยางมาน่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันมันผู้สาวเก่าชัดๆแล้วอีนี่ว่า
อืม
มาทั้งเงินพอเดียว
ค่ะ
อีนี่มันผู้สาวเก่ากูแล้วนี่มันมาหยังอีกมัน ปาผัวมามันสิมาอยู่กับกูบ่หรือมันสิมาบอกมาคุยมา เบิ่งมันมามันยิ้มมาเลยได ยิ้มเป้อยิ้มเปื่อยมาเลยได้ยิ้ม
ใส่สูทไทยยิ้มมาเลย
เออสุดชุดไทยชุดหยังน่ะงามๆน่ะหากว่าแม่นสินไหมดอกมันเป็นชุดขึ้นเออคือคือชุดไทยน่ะ
สูทไทย
ยิ้มเปื่อย ๆ มาเลย
ยิ้มมาเลยได้นะกำปั้นมันขานี่มันกำไว้ได้
อืมค่ะ ค่ะ
มันกำมันก็ย่างแต่มันก็แขน
กำจักข้าง
ข้างเดียวแล้วข้างหัวนี่
กำข้างหนึ่ง
เออมันก็ย่างแกงแขนมาย่างมา ตัวก็แนมมันก็ยิ้มใส่แต่แต่แต่กับผู้สาวเก่านั่นล่ะ ขาดมันจำได้อยู่อีกมันมันมันอายุมันนั่นยังยังคือพออยู่เคยสมัยที่เคยเคยไปคุยกันอยู่มัน ใครมันอายุมันน่ะมันจะเป็นห้าสิบสองหรือสองเกินมาอีกที คาดว่า
ห้าสิบสอง
เอออายุวันนั้นมาหอดมันก็ มาหาบัดมันพาขึ้นเฮือนผู้ใด
อืม
อ้าว เฮือนก็สูงๆมันขึ้นไปจังได๋มันแขกกับมืดบ่อยากนางคุยกันอยู่กระดางพี่ยายว่า แค่สามสี่หลังมีแต่หมองนางมองคุยกันคนสิเห็นมันบ่
อืม
หึจะจะว่าคนสิเห็นบาดเนี่ย พาขึ้นไปถึงเฮือนผู้หน้ามันว่าขึ้นไปก็บ่ได้จับได้บายได้กอดได้หยังเขาดอกอันก็นั่งกะปั่นมันก็อยู่เสียกับปั่นมันนั่น
ค่ะ
กะกำบ่ว่าง
คำบ่ว่างว่าห่วย ระเบียงซ่านลอยมันก็สูงๆเฮือนสองชั้นเนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปบัดแต่ว่าเจ้าเจ้าได้หยังละมาอัน อันนี้ในมือเจ้านั้นเอามาให้เบิ่งหน่อยนะโตโตว่า ลางเทื่อโตก็ย้านเขาฟาดปากเจ้าของกับปานนี้หักคือโตก็สิหัวอยู่ดอก
ค่ะ
แต่มันกำอยู่บ่ว่างแต่ว่าขามันบ่กล้ามันแบะไปสิ มันว่าเขาก็ได้นี่แหล้วมาให้เจ้าอันว่า มันก็เอาเดมาทางหลังมัน นางโตก็นางคุยกันไปกันมามันให้ยิ้มตลอดได้อันอัน
ยิ้ม
ค่ะ
ว่ายิ้มอยู่บ่เซาอีห่าก็ดี
แบบ แบบใจเย็นเลย
เออยิ้มอยู่บ่เซาโตก็คิดว่าเขาอยากให้เขายิ้มดูดูวันซะ แนวแนวมาอดีตว่ามันเคยเป็นผู้สาวเก่านะ
ค่ะ
มันมันแบมือออกบาดนี่อันเอาเอามาให้ข้อยเบิ่งกันนะอีหยังในมือมันมันคือเสื่องไว้แต่ตัวว่า มัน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 แบะออกแต่มันมันเป็นเหรียญสิบเลย
โอ้เป็นเป็นเป็นเงินเหรียญสิบ
เอ อแต่ว่าหากว่าไม่เหรียญห้าเหรียญสิบแต่หาเหรียญเก่า เก่า
อ๋อ
แนมหาเลขก็บ่เห็นดอกแต่มันเลขหนึ่งเลขสิบหรืออิหยังมันมันหักบ่มีเลขดอกอันอันนั้นหั่นนะแต่มันเป็นเหรียญสิบชัดๆเลยแต่
มีแต่เหรียญสิบเหรียญเดียว
เออมันเก่าๆเปื้อนขี้ตมหรือเปื้อนขี้ปูนหรืออิหยัง หรือเปื้อนขี้ดินอิหยังสินะมันเปื้อนสร้างเหรียญสิบแท้ๆแล้วสอง
ค่ะ
เป็นเหรียญเหลี่ยมโอ้สองเหรียญบ่
เหรียญเออเหลื่อมๆเออสองเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
มันกลับมานี่แล้วข่อยจะมาให้เจ้ามันวางซี่บ่บอกมันนั่นข่อยบ่มีหยังได้มาได้ข่อยมาแต่โตแต่หยังข่อยก็ได้อันนี้อันนี้แหละสองอันมาให้เจ้ามันวางซี่มันก็บอกว่าเงินข่อยได้อันนี้แล้วมาให้เจ้าสองอันมันวางมันวางซี่
อืม ค่ะ ค่ะ
บัดบอกแล้วมันก็กลับไปคือเก่าบัด
อืม
กำไว้บัดบอกไปบอกมาบัดนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาบัดนี้ คือว่าว่าเป็นเพื่อนเจ้าของหลังนี่ก็คักแล้ว ว่าอิหยังจะเป็นจังซี่เนาะบัดคิดว่า คือจัง ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็หลับแน่ตื่นแน่มัน จำได้แต่ว่าแขกมันบ่ให้นั่งมันพาไปนั่งอยู่หันซ่านร้อยกัน
อืมค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านที่มันก็หาสองแหล้วกันบ้านจะบ่ได้บ้านที่ก็ดี
ห้าสองเนาะ
บ้านเลขที่ห้า
เออ
บ้านนี้ถ้าให้ลุงตาบตีตีกำมือสิตีเป็นตัวใด
สิบสอง ตี ตีเป็นตัวเลขเนาะ
ห่วย คันคันคือลักษณะนั้นนี่มันหูเมื่อขึ้นมานี่ก็ความหมายก็คือแต่เก่าแต่แก่แต่พ่อแต่แม่เฮาก็ว่ากำนี่มันก็เก่าเท่านั้นแหล้ว
ค่ะ ค่ะ
กำเก่า บาดนี้มือมันกำเก่าแล้วมือมันเป็นหาอีกขามันมันบ่เกี่ยวมันมันเกี่ยวข้างเดียวนี่ข้างขวานี่
ค่ะ
มือหา มือหากำมันเก่าหาบาดนี้เหรียญก็สองเหรียญ
แม่นค่ะ
เหรียญสองเหรียญหรือว่าเก้าห้า เก้าห้าศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์ห้าอิหยังสักอย่างนี่บ่ เพราะว่ามัน เหรียญมันก็หมุนหมุนนั่นมันเหรียญสิบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็สองเหรียญ
เก้าห้าสองเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าสองเก้าห้าศูนย์
เออมันก็จั่งซั้นแหล้วก็ว่าเก้าน่าสิมาหรือว่า เออบาดนี้คืออายุนี่มันก็คือบ้านเลขที่ก็ห้าสอง
ค่ะ
ค่ะ
บัดอายุอายุมันน่ะก็ยังเคยถามมันอยู่เคยกี่เคยคุยมันอยู่สมัยตะกี้ยังยังยังคิดพ้ออยู่บ่ลืมทันลืมเนาะมันนั่นฟังมันก็ไม่ดีห้าสิบสอง
ค่ะ
เอ๊ะบัดบ้านเลขที่กูก็ห้าสองนี่หว่ามันหรือมันสิไปส่งนั้นเด้อคือคิดว่า
อายุผู้สาวนี่ ผู้สาวเก่านี่ห้าสิบสองปีเนาะคุณพ่อเนาะ
ห้าสิบสองอืม
แต่ว่าถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขก็คือเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง เพราะว่าเหรียญมันสองเหรียญเนาะ
เหรียญมันสองเหรียญ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่เนาะเหรียญสิบสองเหรียญอาจสิเป็นสองศูนย์ก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็เผื่อเผื่อไว้หรือห้า
แต่ว่าแต่ว่ากำมันเป็นเก่าแล้วล่ะกำนี่
ค่ะ
ค่ะ
เก่าบาดนี้พ่อก็คิดว่ากำนี่เก่า
เก้าสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เก่าเก่าเลยมันเก่าแล้วบาดนี้ก็มาคิดพ้ออีบ้านเลขที่ บ้านเลขที่พ่อมันก็ห้าสองเวลาอายุมันก็ห้าสองเฮ้ยมันตรงกันนี่หว่า ก็เลยคิดว่าน่าสิมีห้านะเลยถ้าเป็นเลขสามตัวบนนี่พ่อก็คิดว่าอ่าเก้าศูนย์ห้าหรือเก้าหรือเก้าห้าศูนย์
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าเฮาให้ท่านผู้ชมตีเอานี่ก็สิเป็นสองศูนย์ศูนย์สองบ่หรือหยัง
ค่ะ
เออถ้าเป็นเลขล่างก็ห้าสองตามอ่าบ้านเลขที่จังซี่นะ
ค่ะ
มันมาสไตล์แนวนี้ว่าจังซั่น
สองศูนย์ ห้าสองศูนย์ก็ได้เนาะ
เออ
เพราะว่าเหรียญสองเหรียญค่ะ
หรือห้าสองศูนย์ก็ได้เพราะมันเหรียญนี่เหรียญสิบเลยแต่มันเก่า
ค่ะ
แนมหาเลขก็บ่เห็นดอก
ตัดเอาเนาะหมุนเอาในนี่เนาะ
อืมเออตัดเอาหมุนเอานะหันคาดว่ามันสิ
ตัดหน้าตัดหลังเอา
มาจักสองโตหรืออาจสิมาโตหนึ่งเก่ามาหรือมาทั้งเก่าทั้งศูนย์บ่หรือ
อายุคุณพ่อจักปีค่ะ
แต่พอมันก็ห้าสิบเจ็ด
อายุพ่อห้าสิบเจ็ดเนาะ
เออ แต่อีแล้วมันห้าสิบสองเคย เคยไปเล่นไปคุยกับมันอยู่อีก
ค่ะ
ค่ะ
มันมัน มันมาทางพุ่นนะฮะจักมาทางใดมาทางเงินพยาเบียวมันย่างมาน่ะใส่สุดไทยมาน่ะ
ค่ะ
มาผู้เดียวบ่คุณ
ผู้เดียวคักๆแต่งตัวสุดไทย
แนมเห็นเทื่อแรกนั่นว่าเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้หญิง
อย่างผู้เฒ่าผู้หญิง
มาใกล้ใกล้ผัดแม่นผู้
มาไกลมันก็นมลงนมลงแล้วมันก็งามนั่นมันยิ้มอยู่ผู้เฒ่า
อ๋อมา
อืมค่ะ
มันยิ้มเพ้อยิ้มเปื่อยมามันแต่งคือคนที่แต่งงานนี่
ใกล้ใกล้
ยิ้มยิ้มได้จนเป็นผู้สาวเก่า
แหละ โอ้ยยิ้มมามันก็จำได้อยู่คนเคยแต่แต่สมัยตะกี้เคยเคยไปเล่นไปคุยกันอยู่สินะ
ค่ะ ฝัน ฝันว่าใส่สุดไทยบ้านนี้พันย้อนมาเป็นอยู่บ้านเจ้าของเนาะ
เออ เออบัดแต่ว่า
ก็เป็นผู้สาวเก่ายิ้มมายิ้มมา
ตอน ตอนทำงานปัจจุบันเนี่ยอยุธยาผมได้หมองนอนก็ดี
ค่ะ
คือ
หมองมองเตียง
เรื่อง
คือนอนฝันอยู่
เพิ่นนอน
เล่าวความ
พู้นเนาะ
บาดนี้ยังคือมาอยู่เฮือนเจ้าของมันอ้าวเฮือนกูนี่มันเฮือนกูนี่หว่าที่แรกก็ที่แรกพ่อก็นั่งอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันยางรัดมาถึงเฮือนพ่อใหญ่สร้างมาถึงเฮือนพ่อใหญ่เบี้ยวพุ่นน่ะ
ค่ะ
บาดมันบ่นั่งยำนั่งอยู่แท้เรื่องของเรื่องมันนี่
ค่ะ
ที่แรกว่าสิพามันนั่งอยู่นี่แท้หลังใหญ่นี่
ชวนขึ้นเทิงบ้านเนาะค่ะเนาะ
มันว่าขึ้นไปเทิงๆคนสิเห็นมันว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มอยู่บ่เซา
แต่ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
มีอีนี่อีนี่บ่ทันบ่ทันตาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนบ่ทันตายคนยังมีชีวิตอยู่ทำมาหากินคือกัน
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงตาบมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ก็บ่มีแหล้วมันก็มีซ้ำนี่แหล้วเออพอก็เห็นซ้ำนี่
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านเรารับชมรับฟังเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยจะมาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อตาบค่ะ พ่อตาบให้แนวทางตัวเลขมา เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง ห้าสองศูนย์ สองศูนย์ อายุพ่อตาบ ห้าสิบเจ็ด ปี บ้านเลขที่ ห้าสอง อายุแฟนเก่าพ่อตาบ ห้าสิบสอง ปี ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดู แล้วก็ตัดเล่นด้วยกับอร่วยนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อตาบงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นุชน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของพ่อตาบกันทุกคนค่ะ ค่ะ นุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิป นุชน้อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อย ได้ทำคลิปดีๆ ได้ติดตามแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีก ก็รอติดตามดูค่ะว่าคลิปหน้าจะเป็นแนวทางตัวเลขของใคร สำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ